พูดถึงในเรื่องของธรรมนูญ สุขภาพ สถานศึกษา ซึ่งเป็น โครงการร่วมกันระหว่างกระทรวงศึกษาธิการกับสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาตินั้น เป็นเรื่องที่ทั้งสองหน่วยงานนะฮะก็เล็งเห็นถึงความสำคัญ ของเด็กๆน้องๆเยาวชนทั้งประเทศที่จะเป็นกำลังสำคัญของชาติในอนาคต การที่จะพัฒนากำลังคนของชาติในอนาคต ให้เป็นคนดีคนเก่งได้นั้นส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือในเรื่องของสุขภาพ คือเก่งดีอย่างเดียวไม่พอก็ต้องมีสุขภาพที่ดีด้วย
กระบวนการจัดธรรมนูญจะมีความสำคัญมาก คือกระบวนการการมีส่วนร่วมของตัวแทนต่างๆ การที่สถานศึกษามีกระบวนการที่ให้ คุณครู ให้ผู้แทนของนักเรียน รวมทั้งผู้แทนของผู้ปกครอง ทั้งสามภาคส่วนเนี่ยมาร่วมกันกำหนดว่ากติกา ในการสร้างสุขภาวะ หรือในการทำให้เด็กนักเรียนเนี่ยเข้าถึงระบบบริการสุขภาพภายในโรงเรียน การบริหารจัดการเรื่องของสิ่งแวดล้อม การจัดการเรื่องอาหาร การให้ความรู้กับนักเรียน เกี่ยวข้องกับการดูแลสุขภาพตัวเอง ประเด็นเหล่านี้ถูกบรรจุอยู่ใน กติกาหรือข้อตกลงร่วมของครูของนักเรียนและผู้ปกครอง
ในทุกๆมิติที่เกิดขึ้นกับเด็กๆและเยาวชนนั้น กระทรวงศึกษาธิการเล็งเห็นถึงความสำคัญดังกล่าวจึงได้จัดกิจกรรมโครงการความร่วมมือระหว่างสองหน่วยงานนี้ขึ้น
จากการที่ประเทศไทยเราเนี่ยเรามีธรรมนูญว่าด้วยระบบสุขภาพแห่งชาติ เป็นเข็มทิศในการเดินไปข้างหน้าของระบบสุขภาพของไทย จากระบบใหญ่นี้นะฮะมันจะถูกถ่ายลงมาอย่างโรงเรียน ซึ่งเป็นสถานศึกษาเป็นแหล่งที่มีความสำคัญกับอนาคตของประเทศไทย
เป้าหมายสำคัญที่กระทรวงศึกษามุ่งหวังก็คือให้ทุกสถานศึกษาทั่วประเทศมีธรรมนูญสุขภาพของตนเอง ซึ่งจะดำเนินการผ่านการบูรณาการทุกๆหน่วยงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานศึกษาสมาคมผู้ปกครองชุมชนหน่วยงานเอกชนหน่วยงานรัฐในพื้นที่ทำงานขับเคลื่อนร่วมกัน
ตรงนี้ก็จะทำให้นักเรียนของเราเด็กของเรา นะครับได้รับการดูแลสุขภาพ สถานศึกษาก็จะมีสุขภาวะที่ชัดเจนมากขึ้น
เยาวชนบนผืนแผ่นดินไทยทุกคน จะต้องมีสุขภาพที่ดีมีความรอบรู้มีทักษะและมีพฤติกรรมสุขภาพที่พึงประสงค์สมดังเจตนารมณ์ของกรอบธรรมนูญว่าด้วยระบบสุขภาพแห่งชาติฉบับที่สาม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า